หน้าขาวนวลสวยงามเหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ ใครมองเห็นอยากจะเป็นเจ้าของ ผมเลยกะเอานกต่อไปทดลอง แต่นกป่าไม่มองแม้กระทั่งหางตา ต่อยังไงก็ไม่เข้า ทีของเขาดีหนักหนา ต่อแป๊บเดียว วายซีวา ก็ได้มาอย่างง่ายดาย เพราะอะไรรู้หรือไม่ ขันยังไง คูยังไงก็ไม่มา แพ้ปัญญา นกคารม เจ้าพุทโธ กับสวัสดีอาจารย์นกเขาใหญ่ทุกท่าน กับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านกับสวัสดีผู้รับชมและผู้รับฟัง วันนี้ผมศรีทาจะมา แนะนำเล่าเรื่องราว นกเขาต่อนะครับ วิธีฝึกนกเขา ใหญ่ให้เป็นต่อ ให้หมานนกไม่หมาน สามารถทำให้ หมานได้นะครับทำให้ต่อเอาเสดยเข้ามาได้ แบบวิธีง่ายๆนะครับไปรับฟังเลยครับ นกที่ไม่มีคารม ก็ต่อ ได้เหมือนกัน แต่จะได้มากหรือน้อย จะแพ้นกคารม นกคารมจะแพ้นกหมานนะครับ ทีนี้นะครับ วิธีฝึกนกให้หมานนะครับ นกตัวไหน ขันดีอยู่บ้านนะครับคูดีแต่ออกป่า ไม่ค่อยขันหรือไม่ค่อยคูนะครับ ผมมีวิธีแก้นะครับ เขาเรียกว่า นกไม่เป็นต่อนั่นเองนะครับนกที่ขันดีอยู่บ้านนั้นคือเราไม่ได้ฝึกนกนะครับฝึกยังไม่ผ่าน ทีนี้แล้วเราต้องฝึกให้ผ่านก่อนออกต่อนะครับ ถ้าเราแผนไว้รวมกันหลายกรงนะครับ ใกล้ๆกันนี้ ถึงจะคลุมผ้าปิด แต่นกจะสัมผัสได้ว่า นก ที่แขวนไว้ใกล้ๆกันอยู่ใกล้ๆกันและชินเคยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ นกบางตัว แขวนไว้นะครับนานนะครับ โดยไม่ได้ฝึกนะครับ บางตัวก็เป็นปีหรือว่าปีกว่าก็มีนะครับ เวลาออกฝึกหรือออกต่อแล้ว จะไม่ค่อยขันไม่เอานกนะครับเพราะนกยังไม่เป็นต่อนะครับ ทีนี้ต้อง อาศัยเศร้าก่อนนะครับฝึกก่อน ฝึกคนฝึกขึ้นต้นไม้นะครับอาศัยพะเนียดไว้ ใกล้ๆบ้านเราก่อน เดี๋ยวใกล้ๆต้นไม้ เอาไว้อย่างนั้นเนี่ยนะครับใส่อาหารใส่น้ำไว้เอาไว้นานๆเลยนะครับ จนกว่าว่าเรา จะ หลายชั่วโมงนะครับถ้าเรา จะไปไหนมาไหนแล้วค่อยเอานกมาเก็บนะครับอย่างนั้นนะครับฝึกไว้นานๆเลย ให้ขันอยู่ในต้นไม้ทีนี้นะครับพอนกซินอยู่กับต้นไม้นะครับ กับพะเนียดเดียวนกจะขันทีนี้นะครับเราก็ต้องสังเกตว่าขันไหมทีนี้นะครับ ถ้าชินเคยกับพะเนียดเดียวนะครับ ไปป่าไปต่อก็ต้องขันนะครับคือนกไม่เป็นต่อนั่นเองนะครับนกที่ขันอยู่บ้าน เวลาไปต่อนะครับ ก็ต้องหมานก็ต้องได้นะครับถ้าขันดีโกดีก็ต้องเข้านะครับไม่มากก็น้อยนะครับ คือวิธีการฝึก ทีนี้นะครับนกที่ ไปป่าแล้วนะครับ คือขันดีนะครับ คูดี บางตัวแต่นกป่าเข้ามา ไม่ขันไม่คูเงียบเพราะอะไรนะครับ คือนกมีความชินเคยนะครับ นกไม่คึกนั่นเองนกไม่ห้าวนะครับ คือไม่อยากจะต่อสู้ กับนกป่านะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแยกไว้นะครับนกที่ไม่เอานกในป่า อย่าไปแผนใกล้ๆกัน เอาผ้าปิดกรงไว้เลยไปแขนแยกแยกไว้เดียวนะครับเอาไว้ไกลๆกัน ไม่ให้ตัวไหนเห็นและไม่ต้องเอาไป ตั้งใกล้กับตัวไหนนะครับภายใน อาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนนะครับ เก็บไว้อย่างนั้นก่อนนะครับไม่ให้ตัวไหนเห็นคลุมผ้าไว้เลย นกที่ไม่เอานก จะกลับมาหมานเหมือนเดิมจะกลับต่อได้เหมือนเดิม ทีนี้ไม่มีตัวไหนเห็น นะครับไม่ได้ใกล้กับสัมผัสตัวไหนนะครับ นกจะคึกนะครับนกจะห้าวทีนี้นะครับเวลาเราเปิดผ้าออกนกคุมไม่สนิทไปเลยเอาหัวอาหารเอาน้ำใส่ไม่ต้องเห็นตัวไหนนะครับ คุมให้เรียบกรงไปเลยนะครับข้างล่างไม่ไม่ปิดคุมแต่รอบข้างนะครับและข้างบน ทีนี้จากอาทิตย์สองอาทิตย์นะครับหรือเดือนหนึ่งลองไปต่อดูนะครับ คือได้แน่นอนหมาแน่นอนนะครับ พอนกจะคึกไม่เห็นตัวไหนนานนะครับเวลาออกต่อจะคึกจะห้าวเวลาไปแฝน จะเอานกทีนี้นะครับนกที่ไม่เอานกจะขันเอานกคูเอานกนะครับ คือวิธีแก้นะครับ ก็ไม่ยากนะครับวิธีง่ายๆนะครับ ทีนี้จะพูดถึงนกที่หมานนะครับเพราะอะไรถึงมาหมาน บางตัวนะครับ ขันไม่ค่อยดี คูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ขันน้อยคูน้อยแต่ว่านกป่ามา แบบนี้ก็มีนะครับคือนกหมานนะครับ หมานเกิดขึ้นโดยธรรมชาติคือไม่ได้ฝึกฝนอะไรมากนะครับ แต่บางตัวก็ต้องฝึกนะครับ ถ้าจะให้ดีก็ต้องฝึกก่อนทุกตัวนั่นแหละนะครับ ถึงจะหมาน เห็นเขาต่อได้ก็เพราะเขาฝึกก่อนนะครับที่เขาต่อหมานต่อได้นี้เขาฝึกนกเขาว่าดีนะครับ ดังนั้นเราต้องฝึกให้ถูกวิธีก่อนเอาขึ้นต้นไม้ก่อนนะครับ ให้ขันให้คูในต้นไม้ค่อยออกต่อนะครับ เข้าแน่นอนได้แน่นอนนะครับวิธีการต่อนะครับ ทีนี้นะครับวิธีการไปต่อจะให้เข้าให้หมาน ก็ไม่ยากนะครับ วิธีง่ายๆนะครับวิธีออกเราออกออกต่อนะครับแม้ว่าเช้าแรกนะครับตอนเช้านี่ ขึ้นเช้าแรกก่อนจะต่อยังไงจะให้มีโอกาสสูงนะครับ คือผมบอกนะครับคือผมลงคลิปไปแล้วนะครับ ต้องเอาขึ้นสูงนะครับนกเอาขึ้นให้สูงๆไปเลย เช้าแรกก่อนไปฝึกนะครับอย่าแขนต่ำ นกตอนเช้านะครับ แขนสูงไปเลย ได้ฝึกได้จะฝึกหลายเช้านะเวลาไปต่อนกใหม่ฝึกเช้าเดียวไม่ได้กลับเอากลับเลย นะครับ ถ้าเอาขึ้นต้นนั้น ไม่ได้แล้วไปแขวนต้นใหม่ แล้วก็ย้ายไปที่ใหม่นี้ นกจะเป็นความชินเคยนะครับ ถ้าไม่ได้ในวันนั้นแล้วก็คือให้เอากลับเช้าแรกก่อนฝึกเป็นนกฝึกใหม่นะครับ ตรงไหนมีนกป่าร้อยนะครับมั่นใจว่ามีนกป่าเราแขวนทีเดียวไม่ได้ก็เอากลับเพราะเป็นนกใหม่นะครับ ถ้าเราย้ายบ่อยจะทำให้นกตื่นตกใจ แล้วไม่เอานกนะครับจะไม่ขันเอา ทีนี้แล้วต้องใส่เส้าเดียวก่อนนกใหม่นะครับนกฝึก ถ้านกเป็นต่อแล้วไม่เป็นไรนะครับ เส้าเดียวแล้วถ้าว่าไม่มาภายในหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงนะครับ ก็เอากลับไปเพราะยังฝึกไม่ผ่านนะครับเอาไปฝึกต่ออีก นะครับไปแขวนไว้ที่บ้านเราอีกเหมือนเดิมนะครับ ใส่เส้าและแขวนไว้อีกนะครับจนกว่านกจะขันอยู่ต้นไม้นะครับอยู่พะเนียด เวลาออกต่อแล้วโอกาสจะพลาดน้อยนะครับไม่พลาดหรอกนะครับลองไปทำดูนะครับไม่เกินภายอาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งเท่านั้น นกที่ไม่หมานและนกที่ไม่เอานก คือให้แยกแขนไกลๆกันไว้อย่าให้เห็นการคลุมผ้านะครับ ถ้าแขนไว้คลุมผ้าอยู่แต่ว่า แขนใกล้ๆกันคือนกจะสัมผัสได้นะครับ นกจะดมกลิ่นของนกได้ว่าอยู่ใกล้ๆกันแล้ว ทำให้ไม่คึกไม่ห้าวเพราะชินเคยนะครับ ทีนี้นะครับมาพูดถึงนก มงคลอีกแบบนะครับ ถ้าเพื่อนๆมี บ่วงกบาท รอบคอหรือสร้อยหุ้มคอนะครับ คือของดีธรรมชาติเหมือนกันนะครับ ให้เหมือน ข้างหลังให้เป็นข้างหน้านะครับ ถ้าชิดกันนิดเดียวนะครับก็ยังไม่เท่าไหร่ หรือว่าใกล้จะหุ้มนะครับ ถ้าให้ดีก็ต้อง ข้างหลังให้เหมือนกับข้างหน้าเป็นรอบคอนะครับ คนยากจน ก็จะมั่งมี ตามตำรากล่าวนะครับ ที่มีบ่วงกวาด รอบคอเขาเรียกนะครับ หรือสร้อยรอบคอนั่นเองนะครับ นกประเภทนี้นะครับ จะพลิกชะตาหรือว่าปาฏิหาริย์เกิดทันทีเลยถ้าได้นะครับ ให้เป็นนกป่าร้อยนะครับ ให้เหมือน ด้านหลังให้เหมือนกับข้างหน้าให้จอดกันแบบว่าไม่มีรอยนะครับ ไม่มีเดือดไม่มีรอยแบบว่าสนิทสวยงามเรียงกันสวยงาม คือนกที่ หายากนะครับเป็นนกมงคลนะครับ แบบนี้ก็ เข้าในตำรานะครับนกที่เข้าในตำรานี้นะครับ ก็มีอยู่ สามอย่างนะที่สำคัญนะครับ มีสามอย่างที่น่าสนใจ เท่าที่ผมได้ศึกษาและเรียนรู้มานะครับ อันนี้ก็มาแนะนำนิดๆหน่อยๆเพิ่มนะครับหนึ่ง บ่วงนคราชหุ้มคอนะครับหุ้มคอสร้อยหุ้มคอนี้ สอง ให้ครูนะครับครูที่ว่ากวกกูกวกกูนี้นะครับ เวลาครูนะครับ จะเป็นนกที่มีปาฏิหาริย์ สามคือให้เสื้อปิด เสื้อปิดหลัง อันนี้ของแท้หายากนะครับถ้าใครมีแล้วนะครับ เก็บไปเลยนะครับ เดี๋ยวจะเกิดโชคลาภเข้ามาตามตำรากล่าวไว้นะครับ สามอย่างนี้นะครับที่ อานุภาพสูง อย่างอื่นก็ดีนะครับแต่ว่า จะไม่สู้สามอย่างนี้นะครับสามอย่างนี้คือนก มงคลของแท้นะครับ ที่ในตำราเก่า คลิปนี้นะครับเผื่อจะเป็นแนวทางประโยชน์นิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทดสอบฝึกดูนะครับหัดดู นกที่ไม่หมานไม่เอานกก็จะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ ถ้านกที่ขันแล้วคูแล้ว ยิ่งฝึกง่ายนะครับยิ่งหมานไม่ยากดูที่การเราฝึกเราจะฝึกยังไงเหมือนผมว่านั่นแหละนะครับ ลองไปทดสอบดูนะครับคลิปนี้ก็เผื่อเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับกับสวัสดีครับผม